ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ตอนนี้ข้าพเจ้ามาแล่นรถอยู่ถนน motorway หมายเลขหกนี่นะ อันนี้ตอนนี้เป็น episode ที่สามแล้วเด้อเขาข้าพเจ้าจะบ่เฮ็ดยาวหลายเพราะว่ามันสิเบิ่งยาก episode ที่สามห้วยยางนี่นะ episode ที่สามแล้วก็เบิ่งต่อไปเลยได้หนึ่งหาเท่าใดวุเนาะอันนี้ที่สามแล้วมุ่งหน้าจาก Nakornrachasima สิไปหาอำเภอปากซอง ไปออกอยู่หั่นออกแล้วก็ออกแล้วก็แล่นมาใส่ถนน อันมิตรภาพทางหลวงแห่งชาติหมายเลขสองคือเก่าเดี๋ยวนี้เพิ่นลองให้ใช้เพราะว่าเพิ่นหาก็เปิดมื้อนี้ได้วันที่ยี่สิบแปดนี่นะมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดเดือนธันวาปีสองพันยี่สิบสามหรือว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่แม่นว่าเพิ่นเริ่มเปิดให้แล่นฟรีเนาะเพราะว่ามันบ่อนแล้วบ่อนบ่อนนั่นสถานีจ่ายเงินจ่ายคำบ่แล้วเพิ่นก็เลยว่าเอาแล่นฟรีซะเนาะเพิ่นยอมอันอันเพิ่นยอมอันคืนกำไรให้ลูกค้าก่อนก่อนเพิ่นจะมาเก็บกำไรนำเฮาตามหลังหั่นนะอีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายข้อยก็ตกคลองพู้นแหล้วจะให้ข้อยเลี้ยวซ้ายอำเภอปากซองกรุงเทพตรงไปมันบ่มีหนทางเจ้าก็สิให้ข้อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตกตะคองหนึ่งสันบ่สันเนาะเลี้ยวขวาบาดนี้เอานึกขวาพูดละซ้ายฟังนำบ่ทันแล้วฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเจ้าเราเว้าตามข่อยบาดนี้นะเห็นข่อยเว้าแนวไหนเราเว้านำข่อยบาด <laughs> นางซีรีนี่โอ้ยเจ้านี่นะเจ้านี่หลอกข่อยแล้วนางซีรีเอ้ยไปเบิ่งไปยาวๆยาวๆท่านผู้ชม episode ที่สามแล้วนี่นะทาง motorway หมายเลขหก episode ที่สามจาก Nakornrachasima สิมุ่งหน้าไปอำเภอปากซองนี่เว้าแล้วเว้าอีกเพื่อให้ย้ำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักเพราะว่ามันเป็นถนนใหม่ที่จริงหลายคนก็ได้มาแล่นแล้วแต่เขาเจ้าหันเทื่อนี้หันได้มาแล่นเป็นโอกาสดีอันเพื่อทำอิฐในชีวิตทาง motorway หมายเลขหกนี่นะ อีกสี่ร้อยเมตรชิดซ้ายอีกแล้ว ตัวข่อยอยู่เรื่อยๆ ให้แล่นแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่า กลับรถอีกแล้วมันบ่มีบนกลับนี่นะ บ่มีบนกลับรถเด้อนางสิริเด้อ เห็นแต่ทงไร่ทงนา บ้านเมืองเพิ่นก็ถือว่ามันเป็น อันภูเพียงเด้ภูเพียงทงเพียงจะว่ามันอุดมสมบูรณ์ปลูกข้าวปลูกน้ำ เรื่องกสิกรรมเกษตรกรรมนี่ถือว่าเขาเจ้าเก่งแหละเพราะเขาเจ้ามีดินนี่ ดินทงเพียงหลายสปปลาวอ่ะมันมันมีแต่อยู่นครหลวงเวียงจันทน์นั้น ส่วนขึ้นไปแล้วเป็นขึ้นภูขึ้นผาไป มีนครหลวงจันทน์มีอยู่สะหวันนะเขต ไปเท่านั้นแหละเรือใต้ลงไปปากเซปากซองไปหั่นนะ ส่วนนั้นเหนือบ่มีแหละมีแต่อยู่หลวงน้ำทาหั่นมีทุ่งนา เออทุ่งเพียงอยู่ทางภู แล้วเรือหลายเป็นภูเขาหั่นนะสปปลาวหั่นน่ะจึงค่อยว่าเวลาเฮ็ด เวลาเฮ็ดอันนั้นรถไฟความไวสูงจึงค่อยว่า บ่สามารถที่เฮ็ดได้แบบ แบบความไวสูงสูงสูงหั่นนะ อาที่ว่าความไวปานกลางก็ว่าแม่นได้ หั่นน่ะเฮ็ดบ่ได้อันไวสูงสูงหั่นน่ะสองร้อย สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะมันมีเป็นภูเขา เป็นภูเขามันต้องได้ตัดภูเขาหั่น slope เด้ slope แล้วก็โค้ง เขาเจ้าก็พยายามให้ slope ให้มันได้มาตรฐานโค้งได้มาตรฐานแหละแต่ว่า ของธรรมดาน่ะแล่นอยู่ อุโมงค์เนาะจอเป็นอุโมงค์ดิแล่นอยู่อุโมงค์นี่ยาวตั้งเทื่อหั่น เท่าใดก็ ซาวลักคุณก็มีซาวกิโลคุณก็มี ลอดอุโมงค์หั่นน่ะ มีแต่ลอดอุโมงค์น่ะฉันสิค่อยแล่นไวบ่ได้สุดเหยียดก็ได้ตั้งแต่ เท่าใดก็เพิ่นว่าร้อย ร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น สามารถแล่นได้ฮอดสองร้อย สองร้อยปลายพุ่นล่ะแต่ว่าบ่ได้ อันเพิ่นกำหนดให้ตั้งแต่ร้อยหกสิบ เพราะนั้นเพราะย่านมันมันมันเข้าหู อุโมงค์เด้ มันค่อยว่า เฮาสปปลาวเฮาได้ส่ำนั้นก็เอาแล้ว อำเภอสีคิ้ว อำเภอโชคไซ อำเภอด่านขุนทด ด่านขุนทด ใกล้ใกล้อันนั้น วัดอัน หลวงพ่อคูณนะเด้นี่เนี่ย สามารถไปหาวัดหลวงพ่อคูณได้สบายสบายได้มาทาง ด่านขุนทด
ไปทางไกลเนาะ
เออวันนี้เขาสิออกไปหา อันวัดหลวงพ่อคูณเขาก็ออกแถวนี้แหละด่านขุนทดนี่ลงไป นี่สิอ่านให้เบิ่งอีกนี่ข้างหน้านี่เด้อ
นี่เป็นอีหยัง
โรงงานซีมังมันอย่างนี้แหละ ทางออกที่แปด เข้าซ่องซ้ายอำเภอสีคิ้วอำเภอโชคไซอำเภอด่านขุนทดนี่นะแล้วก็เราสิไปหา วัดหลวงพ่อคูณละออกนี้ เขาเจ้าบ่ไปดอกเพื่อนี้น่ะ สิมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครพุ่นแหละ เดี๋ยวสิตรงไป กรุงเทพ สระบุรีพุ่นละ ส่วนอำเภอสีคิ้ว อำเภอโชคไซอำเภอด่านขุนทดหันต้องซีกซ้ายสิบ่ออก เนาะไปซื้อ เบิ่งไปเบิ่งไปทางสูง ไปตามทางมาตามทางใจเย็นๆป่านน้ำลวกไก่ กรุงเทพตรงไป ตรงไปตรงไป เจ้าแลนแปดสิบเก้าสิบบอกกล้าแลนไว้ เพื่อจะเอาทิวทัศน์บรรยากาศให้ท่านผู้ชม หันได้เห็นนำกันเลยเห็นนะเราแลนไว้แล้ว มันก็บ่เห็นแล้วก็มันก็อยากสั่น กล้องก็อยากสั่นเพราะว่า เขาจะตั้งกล้องมันมันยาวหลายก็เลยมันสั่น ห้วยหินปูน ห้วยหินปูน ทางถนนไปด่านขุนทด ยาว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  มุ่งหน้าไปกรุงเทพมหานครไปอำเภอปากซองพุ่นละนี่นะ เพิ่นก็ดีได้เพิ่นใส่ เพิ่นใส่ดอกไฟอัน โซลาร์เซลล์หั่นน่ะ มันเฮ็ดให้มันนั่นประหยัดไฟฟ้าเด้มันบ่ได้ คือว่าบ่ได้ไปกินไฟฟ้าจากของหลวงเด้
สายไฟมันเป็นหยัง
ไปเบิ่งไป ท่านผู้ชม ใส่ดอกไฟโซลาร์เซลล์
คุณเป็นป้า
อืมซีรีส์มีได้บอกข่อยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอยู่ตลอด ข่อยละบ่จักสิเลี้ยวแล้วเลี้ยวก็ตกคลองเลย ตกตะคองเลย อืมโอ้หนทางของเจ้านี่ก็ซื่อแท้ๆเลยเนาะ หนทางเพิ่นเฮ็ดนี่ซื่อจัดเลยแล้วเจ้าก็แล่นนี่สะดวกที่สุด หรือว่าตรงไปตลอดนะพวงมาลัยบ่ได้โค้งจัง นั่นน่ะซื่อตลอดเด้หนทางซื่อแท้ซื่อว่าอีหลี ไปมึงไปยาวๆยาวๆ เบิ่งยาวๆยาวๆยาวๆ ยาวๆยาวให้เพิ่นตัดหน่วยภูคันมันสูงแล้วมันก็ตัดลงให้มันสลบให้มันได้ เฮ็ดถนนนี่ให้มันซื่อเท่าที่จะซื่อได้คัด คดก็คดน้อยเดียวทางด้านหน้ามันสิโคกแต่น้อยนึงก็ บ่ธรรมดาเลยซื่อหลายมันก็ ต่ำเฮือนต่ำซาน ประชาชนแฮงลำบาก คดน้อยนึงก็สร้างได้มาตรฐานสากลแล้วก็ว่า
ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบท Nakornrachasima หนึ่งศูนย์สี่แปด
อืมแช่ไปวิ่งถนน Nakornrachasima ชนบท ลงไปยาวๆๆเด้อผู้ชมเด้อ ใจเย็นๆปานน้ำลวกไก่
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบท Nakornrachasima หนึ่งศูนย์สี่แปด
สองกิโลเมตรมีห้องน้ำให้อย่างดี
มุ่งหน้าทางใต้
ทั้งสี่
เลี้ยวขวาไปยังถนนพุทธานุเสกกม
นี่นี่เว้ามั่วไปมั่วมา
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพุทธานุบาลกม
คอยละบ่ ชักสิไปกับเจ้าแล้ว
สองพันหนึ่ง
เลี้ยวเห็นกังหันแล้วกังหัน อัน กังหันอันไฟผลิตไฟฟ้าแล้วกังหันลม
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า
ห้วยหิน กังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าก็สิฮอด คือสิฮอดก็สิฮอดอันลำตะคองแล้วนี่นะ
ตะวันออกเฉียงใต้ ไปยังทางหลวงชนบท Nakornrachasima หนึ่งศูนย์สี่แปด
เบิ่งไปเบิ่งไปยาวๆยาวๆท่านผู้ชมอนุรูปอันนี้บ่แม่นบ่แม่นพระพุทธรูปเด้นี่แม่นพระอินทร์พระพรหมเด้นี่สีขาวนี่มันแดดสะท้อนมาเลยบ่เห็นพระอินทร์เด้นี่สีขาวนี่แล่นไปแล่นไปนะผู้ชมคอยแล่นไปยาวๆไปเพิ่นปลูกอ้อยปลูกหยังก็บักหลายๆโครงการเพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดทางเลี่ยงเออทางพักเนาะบ่อนพักรถจุดจอดพักรถแล้วก็เฮ็ดบ่อนจะอันสถานีจ่ายเงินจ่ายคำหั่นแหละไปยาวๆยาวๆตัวนี้บ่แม่นโซลาร์เซลล์เนาะบัดนี้ดอกไฟเยื้องทางมันไฟอันไฟไฟไฟฟ้าบ่แม่นเพิ่นใส่โซลาร์เซลล์ก็ใส่เออทางโค้งใส่ไฟฟ้าว่าทางซื่อค่อยใส่โซลาร์เซลล์พอให้มันแจ้งโซลาร์เซลล์นี่มันบ่อยากแจ้งปานใดเด้คันใส่ไฟฟ้าเยื้องทางอันกินกระแสไฟอันโอ้มันแจ้งได้แจ้งว่ามันกลับมาใส่โซลาร์เซลล์แล้วบัดนี้ฮอดแล้วลำตะคองท่านผู้ชม
ไปทางตะวันออกเฉียงใต้
เบิ่งไปเบิ่งไป
เลี้ยวซ้าย จากนั้น เลี้ยวขวา